ผักหรือหอมชนิดนี้นะคะ คนโบราณจะรู้ดีค่ะ จะขาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าขาดเหมือนจะสิ้นลมนะคะ หอมมากค่ะ แต่ถ้าพ่อจีค่ะ เนี่ยที่ใบย่าชอบกินแบบเนี้ยคือแบบชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ เด็กตอนเด็กๆอะชอบจีแบบนี้นะคะ แล้วมันจะหอม
ไม่ไหวหรอก อะอะอะ เดี๋ยวก็ล้ม
นี่คือแกงยอดฟักทองที่เราไปเก็บกันเมื่อกี้นะคะ สวัสดีค่ะพบกับช่อง Myzapa by baiya นะคะใบย่ามาถึงบ้านบนดอยแล้วนะคะ ทุกคนใบย่าได้ผักสวยๆงามๆมาค่ะ พี่สาวไปเก็บจากไร่มานะคะ สวยงามมากยอดอ่อนมากค่ะ แล้วก็ใบย่าอยากกินมากๆเลยนะคะ อยู่ที่กรุงเทพใบย่าไม่เคยได้กินแบบยอดอ่อนๆเลยนะคะ แต่เนี่ยมายอดมาอ่อนมากค่ะ ก็เลยมีความสุขนะคะ ที่จะได้กินค่ะ ก่อนที่ใบย่าจะกลับมาบ้านนะคะใบย่าก็โทรไปที่บ้านก่อนเลยว่ามีผักอะไรกินบ้างคะเขาก็บอกว่านี่ก็มีนี่ก็มีค่ะ ผักเยอะแยะเลยกินไม่หวัดไม่ไหวแล้วกลับมาช่วยกินหน่อยแล้วใบย่าก็ไม่รอช้าค่ะ ก็กลับมาบ้านแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคน signature อยู่ต้นตรงนี้ค่ะ ผักอีหลึงที่ใบย่าตามหาและอยากกินมากๆเลยนะคะ มาหอมมากค่ะ ทุกคนจะบอกว่ามาหอมสุดๆเลยนะคะ ผักหรือหอมชนิดนี้นะคะ คนโบราณจะรู้ดีค่ะ จะขาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าขาดเหมือนจะสิ้นลมนะคะ หอมมากค่ะ แต่ถ้าเป็นภาคกลางเขาอาจจะไม่รู้จักนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นภาคกลางมาสัมผัสกลิ่นนะคะ เขาจะบอกว่ากลิ่นมันฉุนไปนะคะ แต่สำหรับคนบนดอยมาเป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะ มาได้กลิ่นแล้วมันมีพลังบางอย่างนะคะ เวลาเราได้กินแล้วเรา มันมีความรู้สึกว่าเรามีความสุขนะคะ เอ่อ ผักอีหลึงมันเป็น อะไรที่แบบทุกเมนูเราใส่ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะต้มจะตำจะแกงอะไรพวกนั้นจะผัดอะไรพวกนั้นก็ใส่ได้หมดเลยค่ะ เขาเพิ่มกลิ่นเพิ่มรสชาตินะคะ อร่อยค่ะ ความรู้สึกนี้นึกถึงตอนเด็กนะคะ ตอนเด็กคือจะไปเก็บกินประจำนะคะ แต่ตอนโตมาไม่ค่อยได้อยู่บ้านเขาไม่ค่อยได้กินเลยค่ะ นานๆกลับมาทีก็โอ๊ยชุดจะมีความสุขเหลือเกินนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ใบย่าได้กลับบ้านนะคะ ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดเหนียวนะคะ คือถ้าทางบ้านทางเหนือเขาเรียกว่าข้าวสาลีเนาะ นี่แหละมันจะเหนียวนุ่มนะคะ อร่อยมากค่ะ ข้าวโพดก็มีอีกหลายพันธุ์เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นพันธุ์นี้คือต่อให้มันจะแก่แต่เราไปจีหรือเราไปคั่วน่ะมันนิ่มลงแล้วมันทำให้ความ คงความอร่อยยังมีอยู่นะคะ มันยังเหนียวมันยังหวานอยู่ค่ะ อร่อยนะคะ อันนี้คือถ้ามันแก่กว่านี้คือเราไปคั่วก็กินก็อร่อยนะคะ แต่ตอนนี้คือมันยังไม่ถึงขนาดแก่มากนะคะ ก็ไปจี่ค่ะ แต่ใบย่าชอบจี่นะคะ คนอื่นเขาจะต้มนะคะ คนอื่นเจ้าจะต้มกันนะคะ แต่ใบย่าจะจะจีจะจีจีแล้วมันหอมมันอร่อย นี่ดูสิคะทุกคน ทำไมจะไม่ให้ใบย่าได้กลับบ้านได้ยังไงคะ ดูสิคะใบย่ามีความมีความสุขเลยนะคะ ได้กลับบ้านรอบนี้ค่ะ มีความสุขที่สุดค่ะ ส่วนอันนี้คือหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้หวานนะคะ พี่สะใภ้จะทำเป็นหน่อไม้ที่เก็บไว้นานๆนะคะ เขาไปเก็บมาแค่สองสามหน่อเองนะคะ แต่ว่าแต่ละหน่อมันก็ใหญ่มากนะคะเขาก็บอกว่าเขายังไม่เคยทำนะคะ
จะออก มาป้านดูดิ
แต่ถ้าทำรอบนี้ถ้าได้ผลก็ได้กิน
หนอนเบลอเบลาเลยนะ โอ้ย
แต่ถ้าไม่ได้ผลก็ไม่เป็นไรก็ทำใหม่ เพราะว่าไปเก็บกินเยอะแยะนะคะ ที่ทุ่งนาก็ มีเยอะค่ะ ก็ไผ่มาใหญ่นะคะ เวลาหน่อมาขึ้นมาขึ้นเยอะมาก กินไม่ทันนะคะ จะบอกว่าคนแถวบ้านใบย่าน่ะ เวลามันมีหน่อไม้ช่วงหน่อไม้ออกนะ เขาจะไม่ไม่มีใครถนอมอาหารเลยนะคะ เขาจะกินตามฤดูค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็น
ไม่แก่หรอกแต่ว่ามันถ้าเราทำเก็บไว้นานมันก็ไม่โอเคไง
ใบย่าดูในยูทูบ อะพวกไอ้แถวยูนานน่ะเขาจะไปเก็บกันเยอะมาก เขาจะไปทำถนอมแบบ
แต่ถ้าแบบนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะเนี่ยอ่อนนะ
กินนอกฤดูนะคะ
เนี่ย
แต่ถ้าเป็นแถวบ้านใบย่าคือ
แต่ถ้าเราต้มกินเลยมันก็ได้อ่ะอืม
กินตามฤดูค่ะ เขาจะไม่ถนอมอาหาร เขาบอกว่ามันถนอมอาหารแล้วมันรสชาติมันเปลี่ยนนะคะ แต่อันนี้คือแบบเราทำสักตั้งดูนะคะ ว่ามันจะได้ผลไหมคะ ถ้าได้ผลก็ปีต่อๆไปก็อาจจะทำต่อนะคะ ทุกคนข้าวโพดจีค่ะ เนี่ยที่ใบย่าชอบกินแบบเนี้ยคือแบบชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ เด็กตอนเด็กๆอะชอบจีแบบนี้นะคะ แล้วมันจะหอมกว่ามันจะอร่อยกว่านะคะ ถ้าต้มอะ รสชาติมันจะเปลี่ยนนะคะ มันจะจิลงมานิดนึงนะคะ แต่ถ้าเราย่างแบบนี้นะคะ หรือว่าจีแบบเนี้ยรสชาติมันจะคงที่นะคะ ความหวานมันจะไม่ ออกไปเลยนะคะ ความหวานมันก็จะคงอยู่กับข้าวโพดแบบนี้ค่ะ แบบนี้ชอบชอบมากเลยนะคะ อร่อยค่ะทุกคน บอกเลยนะคะว่างานเนี้ยหมดไปหลายฝาดเหมือนกันนะคะ ต้องจัดให้คุ้มกับระยะทางนะคะ กลับมาไกลต้องกินให้คุ้มนะคะ อันนี้คือใบย่าจะมาปลูกสับปะรดนะคะ สับปะรดที่ซื้อมาจากเออประจวบนะคะ ทุกครั้งที่ใบย่ากลับบ้านนะคะใบย่าจะทยอยซื้อผลไม้นู่นนี่นั่นมาลงไว้ก่อนนะคะ เผื่อวันหน้ากลับมาอยู่บ้านเราจะได้ไม่ปลูกเพิ่มแล้วนะคะ แล้วก็มาอยู่บ้านก็ได้ผลผลิตได้กินเลยนะคะ ถ้าเราไม่ลงมือตอนนี้เราจะลงมือตอนไหนล่ะคะ เรากลับไปบ้านแล้วก็ตอนนี้เราก็แก่แล้วนะคะ ถ้าเราไม่ลงมือตอนนี้ก็ อีกหน่อยถ้าเราปลูกอีกก็ มันก็จะตกเป็นของลูกหลานนะคะ ลูกเราไม่ได้กินแล้วก็ได้แต่ปลูก แต่ถ้าดูตอนนี้คือกลับไปอยู่บ้านก็ได้กินเลยนะคะ จะพยายามหาต้นไม้ผลไม้อะไรลงไปเรื่อยๆนะคะ ทีละต้นสองสามต้นอะไรประมาณนี้ทุกครั้งที่เรากลับบ้านเราจะซื้อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะลงไปเรื่อยๆนะคะมายากลับมาบ้านรอบนี้ไปช่วยพี่สาวขนฟักทองด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่ออกจากบ้านได้นะคะ ทุกวันคือฝนตกทุกวันเลยนะคะ วันนี้ออกจากบ้านได้ค่ะมาย่าก็เลยมาช่วยพี่สาวขนฟักทองค่ะ
อุ้ยเชี่ย
ขนไปก็ไม่ไกลมากนะคะ
อันนี้เขียวๆไม่แก่
แต่ด้วยความที่ฟักทองมันหนักมากนะคะ ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะคะ
แบกไหวเหรอ มันหนักไปนะ เออเดี๋ยวก็ปวดหัว ไม่ไหวหรอก มันหนัก ลูกใหญ่กันเนาะ
เอาเอาสามลูก
<laughs> ไม่ไหวหรอก นะอ่ะอ่ะเดี๋ยวก็ล้ม
ลูกลูกยังไงวะ
สองลูกก็พอ มันหนัก เอา
อะไรวะ จะเอาไปทีละลูกยังไงวะ
<laughs> ลูกมันใหญ่
เอาแค่นี้น่าจะพอแล้วล่ะ
หนักอยู่แล้ว
หัวไม่ได้เอาหัวไหนก็ได้วะ
มันหนักบอกว่ามันหนักเอาอีก
เธอก็มาแบกสิ
เฮ้ย นั่นแหละสองลูกก็พอไป
อันนี้สี่ลูกนะเนี่ย
อืมอืมอืม
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวก็กิ้งอ่ะเอาเอา ตัวเองไง หาว่าไม่ตาม ไปยังไงข้ามน้ำเหรอ
เข้าแม่น้ำ
ลื่นเปล่า
อะไรหลายลูก สี่ ห้า หก อู้ ตั้งแปดลูกไม่น่าล่ะ ก้าวขาไม่ออก แปดลูก ลูกนี้สวยลูกนี้ใหญ่มากเลย
อืม ตั้งหลายโล
ฮะ
หลายโลอยู่
น่าจะมีน้ำหนักอยู่เพราะว่ามันหนักมาก
แบกไปแบกมาตะกร้าใส่มาขาดค่ะทุกคนเลยต้องมาแบกเป็นกระสอบแบบนี้นะคะ จะบอกว่าแบกแบบนี้มันเหนื่อยกว่านะคะ เพราะว่ามันเอาต้องเอามือน่ะ ดึงกระจุกมาด้วยนะคะ มือเจ็บมากเลยนะคะ
โอ้ยเหนื่อย
ยืนกลางเนี่ยรถไปรูปหนึ่ง
จะไม่ไหวแล้ว ฟักทองจ้าฟักทอง อันนี้ยังเอามาไม่หมดนะคะ รุ่นไหนที่มันสมบูรณ์แล้วก็มัน ใหญ่หนักมากค่ะทุกคน
นี่ลูกนี้ไง โอเคสุดแล้วไปเลย รถแบบรถทองป่ะ
ลูกใหญ่ ไม่ใช่มอไซค์ ลูกนี้ก็ใหญ่เมื่อกี้ใบย่าเห็นลูกใหญ่ๆจะโบอยู่นี่ลูกนึง
นี่
นี่ลูกนี้ใหญ่มากนี่ หนักค่ะหนัก ไหนลูกไหนลูกใหญ่เนี่ยเหรอ
นี่
อ๋อลูกนี้ก็ใหญ่ ลูกนู้นเหรอ อ๋อลูกนี้เหรอ อ๋อ หนักมาก ลูกนี้น่าจะเกือบสิบโลได้นะลูกนี้ลูกนี้น่าจะสิบโลได้เพราะว่า ลูกย่อมๆอ่ะก็พี่สาวบอกว่าเขาไปชั่งได้ห้าหกโลแล้วนะประมาณนี้ ได้ห้าหกโลอันนี้ลูกใหญ่น่าจะน่าจะถือสิบโลนะคะ
เนื้อมันแน่น
เออเนื้อแน่นอร่อยค่ะ ใส่ตะกร้าแบกง่ายกว่า กระสอบยาก
หลุด ขั้วหลุด ขั้วหลุดเขาขายได้ปะ
แต่มันอย่าให้มันมันหลุดหมดเลยนะถ้าหลุดหมดเลยมันไม่ได้ นั่นแบบชอบละอากาศจ่ายนี่ไม่ชอบละคนเมีย อากาศเนี่ยแหละ น้ำลำห้วยนะคะ ฤดูฝนมาจะเยอะกว่าฤดูแล้งนะคะฤดูแล้งจะไม่ค่อยมีเลย มาจากเดือนนี้เดียวนะคะอันนี้คือแบบถ้าเราประมาณช่วงสิงหาน้ำจะเยอะกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ เย็นมากๆค่ะ ยาฟ้าดอยค่ะ ยอมงามงามอวบอวบนะคะทุกคน เดี๋ยวใบย่าจะเก็บแล้วก็เอาไปแกงให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าใบย่าจะแกงเมนูอะไรเอ่ย ยอดสวยมากค่ะทุกคน นี่ แล้วก็ยอดใหญ่ด้วยนะคะยอดอวบอวบ ยอดอ่อนๆค่ะเดี๋ยวใบย่าจะมาเก็บนะคะ อ่ะ
แบบนี้เราเรียกว่าความสุขนะคะ แต่ก่อนที่จะมีความสุขก็ต้องเหนื่อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะได้กินผลผลิต แล้วก็มีขั้นตอนการปลูกการทำหลายขั้นตอนมากๆเลยนะคะ กว่าเราจะได้ผลผลิตกว่าเราจะได้กินนะคะ
ฟักทองลูกนี้คืออะไรไม่ดีเหรอหรือเขาลืม
คะ อ๋อ ไม่ดี
ฮะ
มันจะเน่า
เหรอ
เยอะแล้วมั้งดูดิ เยอะงามๆอีกเยอะมากเลยนะคะแต่ใบย่าจะเก็บแค่นี้พอค่ะนี่ เยอะมากแล้วค่ะแล้วก็ใบย่าจะไปเก็บ ลูกอ่อนๆมาด้วยนะคะ พี่สาวบอกเก็บลูกอ่อนๆมาด้วยค่ะอันนี้ฟักดอยนะคะ ส่วนข้างบนเป็นฟักไทยค่ะที่เขาปลูกไข่นะคะ แต่ถ้าเป็นพวกนี้น่าจะปลูกเก็บไว้ให้หมูต้มให้หมูกินนะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมันเท่าไหร่ค่ะไม่เหมือนไปฟักเกษตรมันจะมันกว่าถ้าไปฟักดอยมันจะไม่ค่อยมัน ไม่แล้วแต่มันมีอยู่สองพันน้ำพันมันกับพันแบบไม่มันมันน่าเออเนื้อมันจะออกสวยๆไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะคะ แต่อันเนี้ยมันแน่นอนค่ะมันแน่นอน
เน่า
มันแน่นอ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 นนี่ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากอัปเดตสภาพอากาศ ในฤดูฝนนะคะ ก็จะเขียวๆและดูสบายตานะคะ สวนข้างล่างแต่ก่อนมันเป็นหญ้านะคะอันนี้คือเขาปลูกข้าวโพดแล้วนะคะ เขียวขจีไปทั่วค่ะ ไม่ว่าจะไปฝั่งนี้หรือว่าฝั่งโน้นนะคะ ปลูกข้าวโพดปลูกมันฝรั่งปลูกฟักทอง ปลูกหอม ก็ปลูกสารพัดเหมือนกันนะคะ แต่ที่สำคัญใบย่าจะมาอัปเดตต้นอะโวคาโดค่ะทุกคน แต่แดนทันดัง นี่ค่ะต้นอะโวคาโดของคุณใบย่าค่ะ ปรากฏว่ามันตายนะคะ โอ้เสียดายนะเนี่ย ตอนหน้างามปลาปลาเหลืออยู่นะแต่ทำไมมันเหี่ยวแล้วก็มันตายลงในที่สุดวะ ไม่เข้าใจ หรือว่ามาออกลูกเยอะเกินไป โอ้ย อันนี้เพิ่งจะออกลูกปีแรกนะเนี่ย โอ้ โอ้ โตก็เบร่าเบร่านะคะแต่ว่าทำไมมัน ตายง่ายจัง ตอนนั้นมันเขียวสวยดีมากเลยนะ แต่มาตอนนี้คือโอ้โหไม่น่าเชื่อ จะว่าโดนไฟมันก็ไม่ใช่นะคะ ปรากฏว่าตายค่ะตาย ตายในที่สุดนะคะ ต้นนี้ก็ใหญ่นะคะแต่ว่ายังไม่ออกลูกค่ะ แต่ที่ออกลูกคือต้นนู้นนะคะ แต่ลูกยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ มะเขือพวงไม่มีใครมาเก็บดูสิคะ โอ้ ลูกงามมากเลยอ่ะเก็บมะเขือพวงไหมคะ เก็บมะเขือพวงไหมคะ ไปตามน้ำพริกกะปิค่ะนี่ มากเลยอ่ะทุกคน มะเขือพวงสวยจริงๆค่ะ ได้มาละ แค่นี้ก็เยอะแยะ ลูกแก่เยอะมากเลยอ่ะเขาไม่เก็บกินกันนะ
แค่ไปแกล้งหมูดิ มีหมูปะ
นี่คือแกงยอดฟักทองที่เราไปเก็บกันเมื่อกี้นะคะ มายาใส่แกงข้าวเบอร์ค่ะข้าวเบอร์ดอยนะคะ มาเป็นเมนูของคนดอยค่ะ จะบอกว่าเมนูนี้เวลาแกงต้องคนเยอะๆนะคะ คนตลอดนะคะ ยิ่งเละยิ่งอร่อยนะคะ เคล็ดลับนะคะ คนเยอะๆนะคะ คนยิ่งเยอะยิ่งบ่อยยิ่งอร่อยค่ะ แต่นี่คือมายาแกงใส่ไก่บ้านนะคะ จะบอกว่าอร่อยมากค่ะคนที่บ้านเขาอาจจะธรรมดาไปนะคะ เพราะว่าแกกินประจำนะคะ แต่บาย่านานๆกลับบ้านทีแล้วกลับบ้านเป็นช่วงที่แบบมียอดฟักทองนะคะ แกงแบบนี้นะคะ อร่อยมากค่ะ ก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ กับข้าวเสร็จแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ